สวัสดีครับ พบกับเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคยนะครับ ผมวันนี้เราก็มีรถราคาต่ำล้านมานำเสนอให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ผมก็ห่างเหินกันไปนานเลย ก็คือเจ้า BMW X1 คันนี้นี่เองนะครับผมซึ่งคันนี้นะครับจะเป็น X1 เครื่องเบนซิน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน และราคาที่ผมบอกต่ำล้านเนี่ยราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ ข้างหน้าเจ้า BMW X1 นะครับในตระกูล X เนี่ยทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นรถ SUV นะครับผมก็จะออกแนวรถยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับแต่โดยที่ว่า X1 เนี่ยเป็นซีรีส์เริ่มต้นของ SUV นะครับผมรถเขาก็จะไม่ได้ไซส์ใหญ่แบบ เทอะทะอะไรขนาดนั้นนะครับก็จะอารมณ์ถ้าเกิดได้ผมเทียบกับรถญี่ปุ่นก็จะอารมณ์คล้ายๆพวกนิสสันจุกพวก HRV CHR อะไรประมาณนี้นะครับผมข้างหน้านะครับเจ้า grille ที่เขาเรียกว่า kidney grille ตรงนี้นะครับก็ยังเป็น kidney grille ขนาดเล็กอยู่นะครับสมส่วนกับตัวรถ ผมมองว่าตัว X1 อันนี้ค่อนข้างไปในทางคลาสสิกแล้วเพราะว่าโฉมใหม่ๆที่เราเห็นกันเนี่ยจะเป็น grille ที่ขนาดใหญ่แล้ว ตัวนี้นะครับผมจะเป็น grille แบบสมัยก่อนเป็นยุคคลาสสิกเลย สวยงามมากนะครับ ใครอยากเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมสามารถทำได้เลย เปลี่ยนจากโครเมียมเป็นสีดำก็สามารถทำได้นะครับ ข้างหน้าของเราตรงนี้โดยที่ว่าคันนี้ที่ผมได้มาเนี่ยจะไม่ได้เป็นชุดแต่งพวก M Sport อะไรนะครับ ก็จะเป็นกันชนที่ดูออกแนวหรูหรามากกว่าที่จะเป็นออกแนวดุดันนะครับตามสไตล์ M Sport แต่คันนี้จะได้เป็นชุดแต่งธรรมดาก็จะออกแนวหรูหรานะครับไฟตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับผมดูแลง่ายนะครับแล้วก็ดีไซน์ของไฟเนี่ยสวยงามนะครับผมเหมาะสมกับตัวรถคันนี้มาก และขนาดของเขานะครับผมโดยที่ว่าคันนี้เนี่ยเป็น SUV รุ่นเริ่มต้นของเขาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้สูงอะไรมาก แต่ว่าถ้าเกิดใช้งานในเมืองไทยยิ่งตอนนี้หน้าฝนใกล้เข้ามาถึงแล้วนะครับเหมาะสมแน่นอนเพราะว่าเขาสามารถลุยน้ำได้สบายๆเลยสำหรับเจ้า X1 คันนี้ ต่อมานะครับผมก็จะมาถึงแม็กของเราแล้ว ขนาดแม็กของเจ้ารถ BMW X1 คันนี้นะครับก็จะเป็นขนาด 17 นิ้วก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับแล้วก็เป็นหน้าซีรีส์ที่ค่อนข้างแก้มอ้วนด้วย จะเหมาะสมกับการขับรถในกรุงเทพมากๆ เพราะว่าจะนุ่มนวลกว่าพวกแก้มบางขึ้นไปเยอะเลยนะครับผมมาต่อที่ประตูนะครับแน่นอนว่าเป็น SUV เนี่ยประตูเขาก็จะมีไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่กว่าพวกซีดานเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าตัวรถเองเนี่ยตัวถังเองของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสูงกว่า รถซีดานปกติทั่วไปนะครับก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยครับเขาดูบึกบึนมากขึ้นนะครับก็ตรงนี้ โดยที่ว่าของเขาเป็น SUV ที่ไม่ใช่ทรงคูเป้นะครับก็จะออกมาเป็นเหลี่ยมๆตรงนี้ตรงมาเลยนะครับผมแล้วก็ข้างบนเนี่ยเขามี rack หลังคามาให้ ถ้าเกิดไม่มี rack หลังคาผมว่าจะไม่สวยเลยนะนี่มี rack หลังคามาให้ปุ๊บทำให้ตัว X1 คันนี้นะดู เป็น SUV ขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมไซส์เนี้ยผมว่าเป็นไซส์ที่หลาย ๆ คนชอบนะ เพราะว่าถ้าเกิดขับในกรุงเทพเนี่ยหรือว่าจะเอาไปต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถทำได้เลยแล้วไซส์มันไม่ได้เทอะทะอะไร ถ้าครอบครัวคุณไม่ได้เป็นครอบครัวใหญ่นะครับผมก็ใช้ชีวิตพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยลูกสัก2คนอย่างเงี้ยคันนี้เอาอยู่สบายๆแน่นอนนะครับและ trim ที่เขาให้มาก็จะไม่ได้ดูแก่ด้วยเพราะ trim ของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำหมดเลย ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผมเหงื่อเข้าตาแสบ ต่อมานะครับผมก็มาดูข้างหลังของเจ้า BMW X1 นะครับ โดยที่ว่าของเขาเป็นซีรีส์ SUV แน่นอนนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นอารมณ์แบบ 5 ประตู ซึ่งผมขอเปิดให้ดูเลยดีกว่า เป็น SUV นะครับผมเปิดข้างหลังมาปุ๊บ คุณจะเห็นความโล่งตรงนี้นะครับ เพื่อการเก็บของได้ดีกว่าเดิม ดีกว่ารถซีดานค่อนข้างเยอะเลย แล้วเวลาเรายกของใส่ของเนี้ยครับปกติแล้วซีดานเนี่ยเขาฝาเขาจะไม่สูงใช่ไหมครับ เวลาเราใส่อะไรที่มันสูงๆเนี่ยก็จะเป็นอุปสรรค แต่ตัวเนี้ยยกเข้าออกสบายๆเลย ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนที่หารถ SUV ก็คือเป็นรถที่ อเนกประสงค์นะครับ ผมใช้งานได้ค่อนข้างคล่องแคล่วแล้วได้ทุกวันจริงๆ ดีไซน์ของเจ้า X1 คันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปโดยที่ว่ารถคันนี้เนี่ยจะไม่ได้ชุดแต่งเป็น M Sport มา ข้างล่างเขาก็จะดูแบบเรียบง่ายนะครับผมดูหรูมากกว่าที่จะออกแนวดุดัน เครื่องยนต์ของเราขุมกำลังของเจ้า BMW คันนี้นะครับเราได้มาจะเป็นรหัส 18i นะครับผมซึ่งแน่นอนโดยที่ว่ามี i อยู่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นเครื่องเบนซิน 4 สูบ 2,000 นะครับผมคันนี้ให้พละกำลังแรงม้ามาทั้งหมด 150 แรงม้านะครับก็พอเพียงกับการใช้งานทุกวันแน่นอน0ถึง100เนี่ยอยู่ประมาณ 10 กว่าวินะครับผมก็ถือว่า ทั่วไปนะครับผมไม่ได้แรงจูดจ๊าดอะไร แต่ว่าถ้าเกิดเอาไว้ใช้แซงหรืออะไรพวกนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยผมมองว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับผมในระยะในการแซงเหยียบ100เหยียบ kick down อีกรอบหนึ่งก็ยังมีกำลังเหลือๆเลย แล้วก็เกียร์ของเขาก็จะเป็นเกียร์แบบ 6 speed นะครับ โดยรวมแล้วคันนี้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ก็อยู่คร่าวๆราวๆนะครับ ประมาณ 10-11 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมถ้าเกิดใครเหยียบเร็วกว่านั้นก็อาจจะต่ำกว่านั้นอีกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้ชีวิตประจำวันขับ 90 อะไรประมาณนี้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 10-11 กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับเครื่องยนต์คันนี้ก็ดูแลง่ายนะครับผมใครที่กลัวว่าเล่นรถรุ่นเก่าๆเนี่ยอะไรจะหาง่ายไหมผมบอกเลยว่าไอ้ตัว 18i อันนี้เนี่ยผมขายมาหลายสิบคันแล้วนะครับผมมีการซ่อมแซมบ้างไหมมีนะครับผมลูกค้ากลับมาซ่อมเนี่ยซ่อมหายหมดแล้วก็ราคาไม่รุนแรงอย่างที่คิดเลยด้วยนะครับสำหรับเจ้าเครื่องยนต์ 18i คันนี้เข้ามานั่งข้างในเจ้า BMW X1 คันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าผมขอชมเชยเรื่องเบาะก่อนเลยดีกว่า เพราะเบาะที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นแบบเบาะหนังแท้ 100%นะครับผมแล้วก็ตัวเบาะหนังตรงนี้เนี่ยผมชอบตัวขนาดนะครับผมเพราะโดยที่ว่ารถ X1 เนี่ยต้องอย่าลืมว่า X1 เนี่ยเป็นรถ SUV เริ่มต้นนะครับผมเขาก็จะมีไซส์ที่ค่อนข้างไม่ได้ใหญ่มาก เขาเลือกเบาะออกมาเนี่ยเป็นเบาะที่ นั่งได้สบายจริงๆ เพราะว่าไม่ได้เอา bucket seat เข้ามานะครับ เอาจะเป็นเบาะแบบแบนๆเลย ซึ่งเวลาผมนั่งลงไปแล้วเนี่ย ผมจะรู้สึกเลยว่าเบาะตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับคนที่มีไซส์ค่อนข้างใหญ่เหมือนผม คือนั่งแล้วไม่ได้รู้สึกอึดอัดไม่มีอะไรมากระชับข้างๆ ผมให้รู้สึกอึดอัดเลย ตรงนี้ผมต้องขอชมเชยตัว BMW ที่เลือกเบาะไซส์แบบนี้ขึ้นมานะครับผม แล้วก็มาพูดถึงเรื่องดีไซน์กันต่อ ดีไซน์ของเจ้า BMW X1 คันนี้นะครับผมก็จะใช้โทนที่เป็นโทนแบบสี two-tone ออกแนวสว่างสว่างหน่อย เพื่อให้ตัวรถเนี่ยดูโปร่งมากขึ้นนะครับผมก็จะใช้สีที่เป็นสีครีมตัดกับคอนโซลหน้าที่เป็นสีดำก็ออกทำออกมาได้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบแล้วก็สวยงามมากนะครับ ในหน้าจอของเจ้า BMW X1 คันนี้นะครับ ปกติแล้วเขาจะไม่มีหน้าจอตัวนี้นะครับ เขาจะเป็นแค่ตัวเก๊ะ แต่ลูกค้าท่านเก่าเนี่ยไปใส่จอมาเพิ่ม ซึ่งจอตัวนี้เนี่ยก็จะรองรับระบบ GPS นะครับผมระบบนำทางเนี่ยแหละ แล้วก็มีบลูทูธมี DVD มี USB นะครับผมทีวี tuner ก็มีก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นวิทยุเปล่าๆที่เขาให้มาเนี่ยมันจะรองรับแค่ CD FM AM แล้วก็ AUX เท่านั้นใส่ตัวนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราเล่นบลูทูธได้ฟังเพลงจากโทรศัพท์ได้ ถือว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดปัจจุบันนี้คุณซื้อไปแล้วคุณอยากอัปเกรดเป็นแบบตัวจอ Android ก็สามารถทำได้นะครับ ต้องยอมรับว่าสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่มีจอ Android เนี่ยมันเพิ่งเข้ามาไม่นานนี้เองนะครับผมลูกค้าท่านที่แล้วเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก่อนนะตอนนั้นนะครับอ่ะลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องแอร์แต่ตรงช่องแอร์เนี่ยคุณจะสังเกตว่าตัวล็อกรถเนี่ยจะอยู่ตรงกลาง ตรงนี้เนี่ยหลายคนจะไม่ค่อยชินนะครับผมช่วงแรกๆผมกลับเปลี่ยนมา BM เนี่ยก็ไม่ค่อยชินเพราะปกติมันจะอยู่ข้างๆ ตรงแผงประตูแต่นี้อยู่ตรงกลางนะครับ ลงมานี่ก็จะเป็นฟอนต์วิทยุเดิมของเขาก็จะเป็นเพิ่มลดเสียง FM AM เล่นตรงนี้ได้ ลงมาอีกก็จะเป็นเรื่องแอร์ของเขานะครับ ซึ่งแอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ Dual Climate Control อันนี้ผมชอบเลย ขนาดรถปีสมัยนั้นเนี่ย Standard เขาให้มา Dual นี่ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ สามารถปรับ อุณหภูมิได้อิสระ 2 ฝั่งเลย ลงมาข้างล่างอีกจะเป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีตัวปุ่มเปิดปิดตัว Park Sensor แล้วก็ปุ่มเปิดปิดตัวกันลื่นกันไถลของตัวรถนะครับ ลงมาก็จะเป็นเกียร์ตัวนี้ยังไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นเกียร์แบบปกติอยู่เป็นเกียร์ 6 speed ของเรา มาตรงนี้ก็จะเป็น iDrive แต่ว่าปกติอย่างเงี้ยตัวเนี้ยก็ไม่มีนะครับผมเขาใส่มาเพื่อสอดคล้องกับหน้าจอที่เปลี่ยนมาก็สามารถใช้ตัวนี้เล่นได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกมือผมชอบ BM อีกอย่างหนึ่งคือเขายังใช้เป็นเบรกมือที่เป็น manual อยู่ อันนี้ข้อดีของการที่มีเป็นเบรกมือ manual คือ คุณจะไม่มีอะไหล่ในการเสียหายนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยเวลาเสียทีนึงก็เป็นค่าใช้จ่ายของเรา แต่อันนี้ใช้เป็นเบรกมือธรรมดาก็ถือว่าโอเคเลย ที่เหลือก็จะเป็นเก๊ะที่วางแก้วอะไรพวกนี้ทั่ว ๆ ไปนะครับ หน้าจอของเราเนี้ยก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับ แทบจะ fully analog เลย ฝั่งซ้ายมือก็จะบอกเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันกับความเร็วของตัวรถนะครับ ฝั่งขวามือก็จะบอกอัตราการสิ้นเปลืองแบบ real time แล้วก็ตัววัด รอบเครื่องของตัวรถ แล้วก็จะมีจอแสดงผลตรงกลางเล็ก ๆ น้อยๆนะครับผมเพื่อให้ดูพวกเกี่ยวกับน้ำมันรถว่าตอนนี้น้ำมันวิ่งได้กี่กิโลนะครับ trip A trip B นะครับอัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่ก็สามารถดูตรงนี้ได้ก็ถือว่าครบครันกันเลยนะครับ พูดถึงเรื่องออปชันต่อเนื่องนะ ตัวนี้ก็จะมีตัว Push Start Engine มาให้ไม่ต้องใช้กุญแจในการ Start รถนะ ก็แค่เข้ามาเหยียบเบรกกด Start ได้เลย อันนี้ก็ถือว่าดี พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ ปรับได้นะครับผมขึ้นลง 4 ทิศทางเลย ให้มาค่อนข้างโอเคเลย อันนี้ดีนะครับ เพราะว่าปกติเราเจอหลาย ๆ คันเนี่ยมันจะปรับแค่ขึ้นลงได้ อันนี้ยืดขึ้นหน้าได้ด้วยอีกต่างหากและพวงมาลัยของเขานะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ให้ด้วย ข้างซ้ายมือเนี่ยเป็นเพิ่มลดเสียงวิทยุนะครับ ส่วนข้างขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวปุ่ม option นะครับ เอาไว้เล่น option ของตัวรถ แล้วก็อันนี้ผมชอบนะ ไม่รู้มีทำไมแต่ว่ามันก็สะดวกดีก็คือ ตัวปุ่มวงเวียนอากาศนะครับ ซึ่งปกติแล้วรถยุโรปเนี่ยเวลาเรา ขึ้นรถมาสตาร์ทรถมาเนี่ยระบบไอ้วนเวียนอากาศในรถเนี่ยมันจะไม่ทำงาน เราก็ต้องมากดที่ตัวหน้า front ตรงที่ปรับอุณหภูมิแอร์รถ แต่ว่าอันนี้มีปุ่มตรงนี้ให้เลย เราก็สามารถกดเปิดปิดได้เลย อันนี้ก็จะทำให้สะดวกมากขึ้นนะครับ มาเข้ามาข้างในข้างหลังเจ้า BMW X1 นะครับ จิ๋ว เป็นรถที่เขาเรียกว่าจิ๋วที่สุด แต่ผมมองว่าไม่ได้จิ๋วอย่างที่คิดเลยนะ เพราะเข้ามาแล้วเนี่ยอย่างแรกที่ผมขอชมเลยคือ ปกติอ่ะผมให้เทียบกับ GLA เลย GLA เนี่ยตรงนี้นะครับผมเวลาเข้ามาเนี่ยผมยังจะติดหัวอยู่ แต่เจ้า X1 เนี่ยไม่ติดเลยมีความกว้างได้ค่อนข้างดีเลย ความสูงของเขานะครับ หัวผมเนี่ยเหลือเป็นคืบเลย นั่งสบายแน่นอน และยังชมเบาะของเขาอีกเนี่ยเบาะของเขาทำ position มาได้ดีมากนะครับไม่นั่งแล้วไม่ได้รู้สึกเมื่อย ขานี่ก็ยังเหลือพื้นเท้ายังเหลือพื้นที่อีกค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมสามารถขยับนู่นขยับนี่ได้ เข่าผมเหลือนะ อันนี้คือจะเป็นเบาะที่ผมเซตไว้เหมือนผมขับเลย ผมตัวสูง 173 นะครับ หนักตอนนี้อยู่ 90 เนี่ย ผมนั่งคัน X1 ได้สบายๆเลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าคนนั่งกลางเนี่ยอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่าช่องตัวคอนโซลแผงตรงกลางเนี่ยที่มันเลื่อนมาเนี่ยมันเลื่อนมาหลังมากนะครับทำให้การคนที่นั่งตรงกลางเนี่ยมีอุปสรรคนิดหน่อยถ้าเกิดคันนี้เนี่ยขับไป นั่งไปเนี่ยผู้โดยสาร 4 คนนะ ไปเชียงใหม่ไปนู่นไปนี่ไปได้สบายเลยนะครับ นั่งได้สบายๆเลย แต่ถ้าเกิดเป็น 5 คนแล้วเนี่ยคนนั่งตรงกลางเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคเล็กน้อยอ่ะมาเดี๋ยวผมนั่งให้ดูเนี่ยครับ นี่โดยที่ว่าตรงนี้มันมาข้างหลังเยอะเนี่ยมันจะนั่งไม่ค่อยสบายแล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวเพลาข้างล่างเนี่ยครับค่อนข้างสูงอยู่ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับรีวิวเจ้า BMW X1 คันนี้นะครับผมหลายๆคนที่ดูนะตอนนี้คงอยากรู้แล้วเนาะว่าราคาต่ำล้านเนี่ยผมขายเท่าไหร่ รถ BMW X1 คันนี้นะครับผมเป็นตัว 18i S-Drive ปี 2012 วิ่งมา 140,000 กว่าโลนะครับผม คันนี้ผมเสนอขายอยู่แค่ 629,000 บาท หลายคนตอนแรกคงคิดอะต่ำล้านคง 990,000 ไม่ไม่ไม่คันนี้ผมขายแค่ 629,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี่สบายกระเป๋าแน่นอน แล้วก็เรื่องการดูแลรักษาหลังการขายเนี่ย ถ้าคุณซื้อไปแล้วคุณไม่รู้ว่าจะไปดูแลยังไง คุณไม่มีใครแนะนำเล่นยุโรปเล่นรถยุโรปเป็นคันแรกเนี่ย ผมยินดีแนะนำถึงไหนถึงกันแน่นอนนะครับ ซื้อไปคุณไม่ต้องห่วงว่าคุณจะโดนลอยแพเดี๋ยวผมเป็นที่ปรึกษาให้คุณเอง เพราะหลายคนมองว่ารถราคานี้เนี่ยจะไปซ่อมที่ไหนซ่อมแพงหรือเปล่านะครับ ผมมีคำตอบให้คุณแน่นอน และคันนี้เนี่ยผมลองไปขับดูแล้วลอง test ดูแล้วเครื่องเกียร์ทุกอย่างสมบูรณ์เลย ไม่เชื่อมาลองเองได้เลยนะครับสำหรับรถ BMW X1 คันนี้อ่ะโอเค ก่อนที่จะจบกันตามหลักตามเคยนะครับ ใครที่อยากจะขายรถแต่ไม่รู้จะไปเช็คราคาที่ไหน เช็คที่เราได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์เข้าไปให้ดูได้เลย ก็สามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ส่งเพียงสำเนารถรูปตัวรถมาให้เรา เดี๋ยวที่เหลือเราจัดการให้คุณไปซื้อถึงหน้าบ้านคุณแน่นอนนะครับ อันนี้ผมก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกคนไว้ด้วยนะครับผมก็จะขอฝากอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ผมก่อนจบตรงนี้ไป ก็ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่าเต็นท์รถคุณหญิงอยู่ถนนกาญจนานะครับผมและก็ตอนนี้เนี่ยใครที่อยากจะมาซื้อรถเนี่ยถนนกาญจนาเนี่ยมีเต็นท์รถเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่คุณก็คงไม่รู้หรอกว่ารถที่เต็นท์นี้ดีหรือไม่ดีนะครับ ดูสัญลักษณ์นี้เอาไว้นะครับ ชมรมรถสวยกาญจนา ถ้าเต็นท์ไหนมีสัญลักษณ์นี้ไว้นะครับ คุณโล่งใจแน่นอนนะครับ มีคนการันตีให้ว่ารถที่นี่เนี่ย คุณภาพ อย่างนี้แน่นอนนะครับ ก็โฆษณาให้เขาแล้วเราก็อยู่ในชมรมเหมือนกันนะครับผมตัวที่เต็นท์รถคุณหญิงก็อยู่ในชมรมรถสวยเหมือนกันก็ ไว้วางใจได้แน่นอนนะครับ ว่าเอารถทุกคันเนี่ยไม่มีชนคว่ำน้ำท่วมจมน้ำมาให้ท่านผู้ชมแน่นอน อันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่หารถอยู่อาจจะไม่ได้ซื้อที่ผม ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน แต่อยู่ในเส้นกาญจนาดูโลโก้นี้เอาไว้นะครับผมฝากด้วยละกันนะแล้วก็ฝากอีก <laughs> ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ จะเป็นคลิปอะไรคลิปหน้านะครับ ก็รอติดตามกันแล้วกัน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ